ก็จะบอกว่าเฮ้ยเมื่อวานได้ไหมครับ ขอบคุณมาติกะครับผมขอบคุณสำหรับ supporter ครับผม แล้วก็ family ครับ ย้ำไป7 วันได้ไหมครับ <laughs> ที่นี่ราคาไวเบ180,000เอาเดือนนี้ได้ไหมครับวันเกิด29ได้ไหมครับ
แต่ถ้าเกิดเมื่อวานที่นับไหมครับพี่
ไม่นับเอาวันนี้
ย้อนหลังหน่อยครับพี่
ไม่ย้อนคนจะดวงดีก็ต้องวันที่โชคดีเท่านั้น
โอ้เสียดาย
มึงเหรอ
ใช่พี่
มึงเกี่ยวเฮียไปแอดมิน
เพราะว่าเผื่อจะได้ค่าเงินไงพี่ พี่นี่พี่แจกอะไรพี่ มีคนมานั้นหนึ่งพี่ข้างหลัง
จะแจกปืน3สักกระบอก
ใช่เหรอพี่
คนโชคดี
ได้เป็นประชาชนหรือเปล่า
ไหนคนไหนเกิด30กรกฎาคม
ผมครับผมเกิด30ครับ
วันนี้เหรอวันนี้วันเกิดเหรอ
เยอะด้วย
แฟนให้ของขวัญมายังแฟนให้ของขวัญยัง
เอ้ย ยูไม่ให้ของขวัญอะไรเลย
ไหนจริงหรือเปล่าเอาบัตรประชาชนมาดูดิ กูไม่เอาในเกมกูข้างนอกไอ้สัตว์
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เอามาดูเอามาดูดิเอามาดูดิ
เอาข้างนอกดูเลยเหรอพี่
ก็ปิดหน้าปิดเลขบัตรไปสิ กาแฟนี่ OC ไหม
โอ้ล็อกเกอร์30หรอ
ครับโอ้
โอเคยเจอในเมืองเหรอ
ใช่ครับ
กูปรับเงินงอนเลย
ใช่ครับข้างนอกต่อแถวไว้ครับต่อแถวไว้
ต่อแถวเลยครับ
ปรับทำไมอ่ะ
เจอบ่อยปะเจอบ่อยปะ
30ต่อแถว
ต่อแถวเลยครับ
เจอบ่อยปะ
เมื่อแป๊บนึงครับ20 บาทก่อน
ก็ บ่อย
ไม่บ่อย
เจอที
คนนี้เขาไม่ว่าง
นี้เจอทีนวลเละเลยดิ
เฮ้ยพี่ก็พูดไปพูดอะไรเนี่ย ตรงนี้อยากดู บัตรนอก
ไหนเอาดูต้องดูก็เป็นคนแอบอ้างมาใช่เหรอมึงเกิดวันนี้ขนาดนั้นเหรอโชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ วันนี้แหละครับ ให้ผมส่งให้ดูที่ไหนอะพี่
ไหนส่งมาดิสมาส่งมาดิสมา Discord วอตมันเตี่ยเดี๋ยวพี่ไปพี่อยู่ในยศแอดมินเห็นไหมสีส้มอะดำวอตอะเห็นไหม
เดี๋ยวนะพี่
ไหนส่งมาดูดิใครเกิดวันนี้ส่งมาดูดิ อ้าวเรื่อง FiveM มันชอบนัดนัวกันมาดูไม่รู้อะไรวะ
เฮ้ย
แม่งเยอะเกินว่ะตอนแรกคิดว่าคนสองคนกี่คนเนี่ยไหนสูเทาด้วยเหรอ
น่าจะหลายอยู่
ใช่ครับใช่
นิวด้วยนิวด้วย
ผู้หญิงข้างหลังด้วยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
เกิดเดือนนี้เหรอวันนี้3 คนก็3 คนเองนี่ ระหว่างปืนกับกาชาอยากได้อะไร เงียบ ขอบคุณกิตินันครับคุณดับ supporter ครับ
เต็มหน้าที่ตอนนี้
ใคร
เอาปืน
คนนู้น
ปืน
ผมก็เอาปืนครับ
ไหนดูดิ คนตัวไงวะไอ้เหี้ย
โดยแอดมินพี่
ใช้ไม่เป็นอีกสัตว์ เปิดชื่อก่อนแป๊บหนึ่ง เปิดชื่อเปิดไงวะเจอละ เฮ้ยเป็นแก๊งไม่ให้เป็นแก๊งไม่ให้ปืนให้เป็นประชาชนให้
แก๊งอะไรพี่
ไม่กูพูดกับ IJR หรือเปล่ามึงจะโลกอะไรเนี่ย
เห็นพี่อยู่ใกล้ผมไง
ค้นตัว ดูความรวยก่อนโอ้โหไอสัตว์ สายเติมดิมึงอ่ะ ใช่ไหม เหรอ
พอหอมปากหอมคอครับพี่
อุดหนุนไปเท่าไหร่นะ
คนข้างๆ
เว็บล่าสุดอุดหนุนไปเท่าไหร่
คนข้างๆเขาไม่เอาพู
เว็บล่าสุดอุดหนุนไปเท่าไหร่พูดดิ
ก็เหมือนคนทั่วไปแหละครับไม่ได้เยอะอะไร
เปลี่ยนจากแจกเป็นขายแทนได้ไหม10,000ครับโอนเข้าบัญชีพี่อ่ะพี่เสกเลย
เอ้ย
นี่คาร่าบอกเขาดิเกิด
มันก็เหมือนผมซื้อหรือเปล่าพี่
ต่อแถวเลยครับ
เฮ้ยเกิดเยอะจังวะ เกิดเยอะไม่ได้เกิดเยอะไม่ให้ปืนแล้วเกิดเยอะให้อย่างอื่นดีกว่า
คนแรกคนแรกพี่
เออเดี๋ยวคนแรกมาคนแรกโอ้โห
ได้ปะ
มันเกิดวันเดียวกันเยอะจังวะ ขอดู
สองได้ไหมพี่ขอปืนได้ไหมพี่
ไหนดูดิไอชาบูดิเลข65
ผมไม่มีอะไรผมแบบมีแค่มีดเล่มเดียว
พี่ดำเมืองจะไปครับพี่
เมืองจะไป
ไปไหนอะ
พี่อยู่ข้างบนนะพี่
คืออะไรอะ
เมืองจะแตก
ทำไมจะแตกอะ
ไม่รู้พี่มันเป็นแบบนี้มาหลายวันแล้วอะ
อ๋อเน็ตอินเทอร์เน็ตไง
ใช่
นี่แก
มันพี่
JR อย่างงี้แก๊งมึงได้ไปดีใจตายห่าแล้วเนี่ยมึงได้ปืนเนี่ย
ใจครับพี่ไม่ผมมาดีใจแก๊งไม่น่าดีใจ
<laughs> พี่เขาหญิงข้างหลังอะสปาย มีอะไรบ้างเลยขอค้นตัวก่อน
เดี๋ยวไปเก็บรถแบบ
045ไม้ภูดอกไม้นี่ใครให้แฟนเหรอ
ไม่ใช่
ซื้ออะไรซื้อกุหลาบให้ตัวเองเหรอ พกเงินมัน100,000แกงไม่มีข้างหลังล่ะคาร่า อ้าว อ๋อมีแก๊ง ไหนอ่ะอันนี้ใครเกิดวันนี้ส่งบัตรประชาชนมาให้ดูคือจะปิดนงปิดหน้าปิดอะไรพี่ไม่ว่าไม่แต่ถ้าแต่ไม่ได้ต้องถ่ายเซลฟี่ด้วยถ่ายเซลฟี่คู่บัตรด้วยว่าเป็นแบบตัวตนบัตรจริง ให้เดี๋ยวให้ของขวัญเลยเหมาะสมแน่นอน
แล้วอันนี้พี่จะลงไหมพี่
ไม่ลงจะลงกูจะให้กูดูคนเดียวดิกูจะไปลงให้ใครดูล่ะสิทธิ์เป็นข้อมูลส่วนตัว
ชัวร์นะพี่ผมอายนะ
ชัวร์ไม่ต้องจะอายอะไรไม่ต้องอายเนี่ยทักมาดิดิอ่ะเห็นว่าดิอ่ะพี่อยู่ยศได้มีเนี่ยดำบอสอะเห็นไหม ส่งมา ต้องยืนยันก่อนว่าตัวตนมีตัวตนจริงเปล่าเกิดวันนี้จริงเปล่า
ไม่นะครับพี่ไปถ่ายก่อน
ชูนิ้วกลางนิ้วเดียวไม่เอาเดี๋ยวเอาสองนิ้วด้วย
ผมจะเอามือไหนถ่ายรูปอะพี่
เอานิ้ว เอานิ้วนางกับนิ้วชี้ ผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วย
นางนิ้วชี้ใช่ไหมครับพี่ดำ
ใช่นิ้วนางนิ้วชี้กันเหลี่ยมเอารูปคนอื่นมา ส่งแต่เขาดูพี่บ่อยเลยไม่ค่อยเชื่อใจพี่ <laughs> แบบว่าหลุดหมดเหรอ มีคริสโตเฟอร์ชาบูสปายคาร่า
ผมส่งให้แล้วครับพี่
ไหนดูดิ ไม่ธรรมดามันเกิดวันนี้จริงว่ะไอ้เชี่ยมึงดวงดีนะเนี่ย ร้อยวันพันปีพี่จะนานๆจะเข้ามัลติทีนึง1472ปิกกี้
ครับ
ปิกกี้เสกปืน3พี่เข้าตัวพี่ดิ
ได้เลยครับ
2ได้ปะ3พี่ว่ามันโหดไปวะ2เลยนะ2แล้วกันเอาไปลองเล่นดู
ใช่ไหมครับ
2พอ2พอ3เนี่ยมันจะเกิน
แค่นี้ผมก็กรี๊ดแล้วครับพี่ถ้าพี่ให้จริงอ่ะ
แค่2พอแค่2พอ2ได้เปล่า JR 2พอเปล่า ฮะจาโบ กูคุยกับใครเนี่ยมาไปถ่ายรูปแน่เลยสัตว์ <laughs> เดี๋ยวพี่มาแล้วกัน อ้าว กูไปกดโดนอะไรเนี่ย ฮัลโหลซิมหลุดเหรอ ไปรุ่น1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
แอรอนปะเนี่ย
ส่งมาแล้วครับพี่ดำ
คาร่าใส่ฟิลเตอร์มาด้วยหน้าหมามาเชียว
เฮ้ยหน้านี้มันมีใครบ้างล่ะ
ฟิลเตอร์มันหน้าหมาพี่ไม่ได้ว่าเราหน้าหมา
โอเค
ตีให้ตีให้ตี ลองดูดิ MK2 ที่มันเป็นไงมันไม่ได้ถือนานละ ต้องให้ตีให้ต้องเอาของให้ตีไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหา ถ้ากับว่า4คนนี้ไม่มีปืน2เลยถือว่าโชคดีไอ้ข้างหลังด้วยเหรอ911อ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมมาส่งน้อง
ไปเลย4คนนี้เจอกันที่ 2.0 ไปเจอที่ 2.0
พี่ ดำอันนี้พี่ต้องรีดเพราะว่าเดี๋ยวผมให้หลังรีพี่อะนะต้องให้ของเตีย
ทำไมอ่ะอ๋อมันมีปัญหาอยู่
ใช่
งั้นมึงก็จัดให้เนี่ยจดชื่อไว้สี่คน
ให้ใครบ้างเอา
ก็เนี่ยให้สี่คนนี่แหละ ไหนคนนึง สปายอ่ะสปายส่งมายังวะ เรียงสปายไปเซลฟี่อยู่มั้ง
ถ่ายยังไงนะคะ
เอา นิ้วชูนิ้วชี้กับนิ้วนางคริสโตเฟอร์ส่งมาแล้วชาบูส่งมาแล้วคาร่าส่งมาแล้วไม่เกิดจริงวะโคตรดวงโคตรดีอ่ะ30 กรกฎาคมมีคนให้ของขวัญวันเกิดยังครับ4 คนอ่ะมีปะถ้ายังไม่มีก็นี่แหละของขวัญวันเกิด
ขอบคุณครับ
Happy birthday
ครับ
โอเคครับใครเรียบร้อยแล้วก็หลังรีค่อยมาเอาที่เดี๋ยวไอโนจัดการให้
พี่ครับผมไม่อยู่แล้ว
แบบพร้อมขึ้น
ให้มาที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ปะไอ้บิ๊กโน
ใช่ครับใช่ครับ รับที่ผม
ครับ
คือให้ใช้ชิ้นส่วนประกอบในการตีขึ้นปืน2แบบ 100% ส่วนจะตีหรือไม่ตีก็แล้วแต่
รวมกล่องตีด้วยไหมพี่รวมเหรียญด้วยไหม
รวมให้หมดเลยแต่จริงๆไม่อยากให้แบบว่า ไปต่อยอดเป็นปืน3อะไรไม่เอานะคือให้2ก็ตี2ไปเก็ตปะถ้าอยากได้3ก็ไปทำใหม่ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้แอดมินเฝ้าตอนตีด้วยแล้วกัน ก็คือให้ไปก็ต้องตี ใส่กระสุนให้เต็มแม็กด้วย โอเคปะเผื่อยิงเล่น
ได้เลยครับ
เหลือใครวะเหลือสปายเสร็จแล้วคาร่าเสร็จแล้วชาบูเสร็จแล้วคริสโตเฟอร์เสร็จแล้ว หลังรีมาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Happy birthday ครับผม
ขอบคุณครับ
ซีอยู่
ส่งทางไหนนะคะ
นี่อ่ะ Discord
อ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ดัมบอท
ไม่ชูนิ้วได้ไหมมันถ่ายไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะเอาไม่ชูนิ้วอดได้นะ คนสปายผู้หญิงก็ยังชูได้เลยทำไมเราชูไม่ได้อ่ะ
ให้เห็นหน้าให้แบบ เห็นคนด้วยใช่ไหม
ใช่ต้องเห็นประชาชนด้วย น่าจะให้เขาเลือกระหว่างกาชากับปืน พี่เสกกาชามาทำไม ไม่ก็ต้องให้ก็ต้องให้เหมือนกัน ตอนแรกเสกกาชามาจะแบบ แจกซะหน่อยเปลี่ยนใจแล้วไม่แจกแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าจะมีผู้โชคดีทั้ง4 คนนะ ถือว่าดวงดีไป นิดหน่อยแจกคนทำงาน เดี๋ยวเขาได้ใจเกินไป ไว้ค่อยไปแจกวันเทศกาลดีกว่าเก็บไว้แจกตอนงานวัด3 ปีอ่ะใครมางานก็นั่นแหละ เต็มสูบหน่อย <sighs> ผมว่าอีกหลายคนแต่น่าจะไปกินเลี้ยงวันเกิดก็มีซวยอด เพราะ3 ปีมีไลฟ์ให้ดูไหมมีครับมีครับ
ได้ไหมคะ
ทำไมต้องใส่หน้าหมามาด้วยอ่ะ ทำไมต้องใส่หน้าหมามาด้วยอ่ะ ทำไมต้องใส่หน้าหมาด้วยอ่ะ
ไม่
เขินเหรอคือเราเขินเหรอ
ก็นิดนึง
ทำไมรูปแบบประชาชนมันกลับหัววะเนี่ย
เอาถ่ายกล้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ยืนยันว่าตัวตนจริงก็พอแล้วเรียบร้อยไอโนคนนี้เรียบร้อยหลังลีเขาเมา
ได้ครับพี่
จียูครับผม 0.005% นะพี่4 คนเอาก็นี่ไงผู้โชคดีอ่ะ อยู่ใช่ปะอยู่เวรถึงหลังลีใช่ปะ
ใช่ครับพี่
จัดการให้ด้วย
ครับ
ใครไปกินเลี้ยงวันเกิดอ่ะซึม อด ยังไม่จบอีกเหรอ ไปแจกของมาแล้วสิยังไม่จบอีกเนี่ย
เหลือเลวิสพี่ดำ
มีอะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
น่าจะเลวิสขึ้นบน
เขาขึ้นไหม
เก็บรถกันอ่ะ
แน่พี่รอเนี่ย
เลวิสครับเก็บรถ
ไปนอนแล้วเรื่องสุดท้ายแล้ว
ไปเก็บรถก่อนเก็บรถก่อน
เก็บรถเก็บรถให้เชิญหน่อยครับ
เพิ่มไปเลยเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ประกาศ
พี่วันครับพี่พี่วันครับพี่ พี่วันครับพี่ยังไม่ได้ตีกับเลวิสเลยครับพี่ที่นี่ครับพี่ ไปตีที่นู่นน้องครับ
ขึ้นไปก็ให้มันพักผ่อนมั้ง
โอเคพี่โอเค
อะไรเนี่ย
พี่ดำแจกปืน3กระบอกไปยังพี่
แจกแล้ว4กระบอก
4กระบอกเลยเหรอพี่
ปืนสองแจกปืนสองไม่ได้แจกปืนสามแจกปืนสอง
ไอ้นั่นมันรักพี่ตายแหละมันยิ้มแก้มแตกแหละปืนได้ปืนอยู่ๆได้ปืนสองอ่ะมันมีอาวุธอื่นไหมวะพี่ที่พี่แจกมันอ่ะ
ก็ส่วนมากมีมีดมีไม้อย่างเดียวคนอย่างละชิ้นอ่ะถ้าสมควรได้แล้ว ของของมันเกิด
เอามา
รอเนี่ยผมรออยู่นี่ไงมันมาหรือยังเนี่ยมันมา
คุณแจ้งหัวข้อ
เหรอ
ผมก็จะ
นี่เหรอไอซูดเหรอมันเกิดเองเหรอไอซูด
ใช่จ้ะ
แหมดูเลยรีบเข้าเมืองมาเลยกูดูจากเลขบนหัวมึงแล้ว ใช่ไหม
ใช่ดิเพื่อนโทรมา
เพื่อนโทรมาเลยเหรอ
เราคุยกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรก
เพื่อนโทรมาว่าอะไร
ไม่ก็วันนี้วันเกิดไง
เพื่อนโทรมาว่าอะไรเพื่อนโทรมาว่าอะไร
เพื่อนโทรมาว่า <laughs> มีแจกวันเกิดไง
อ้าวกูรีบเลยรีบเข้าเมืองเลย
อยู่ข้างนอกอยู่งานวันเกิดเพื่อนอยู่งานวันเกิดนี่แหละ
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุจริงเหรอ
อายุจริง
หรือว่า
อายุจริง
อายุจริง29
เฮ้ยรุ่นเดียวกันไหนไหนเอาบัตรประชาชนมาดูถ่ายสองนิ้วก่อนนิ้วนางกับนิ้วชี้
นิ้วนางกับนิ้วชี้เหรอ
แต่มาช้านะคือต้องเป็นกาชาปองพออดได้ปืน
เฮ้ยมันยังไม่หมดยังไม่ข้ามคืนเลย
<laughs> เอาก็ตอนแรกแจกให้ผู้โชคดีที่เขาอยู่ในเมืองที่เขาไม่ได้ไปฉลองวันเกิดนี่แสดงว่าออกไปวันเกิดออกไปข้างนอกแสดงว่าได้ของขวัญแล้ว
ไม่ก็อยู่ในบ้านนี่เลย
ทำอะไรอยู่ในบ้านทำอะไร
คอมเลยเราก็กินเลี้ยงกันไง
อ๋อจริงเหรอแสดงว่าได้ของขวัญวันเกิดยัง
ได้แล้วได้เค้ก
งั้นได้แล้วเนี่ยจะเอานี่ทำไม
ไม่แค่เค้กไงแค่เค้ก
ก็คือคนที่เขาอยู่ในเมืองคือเขาแบบวันเกิดแต่เงาเงาเล่นอยู่ในเมืองไม่มีใคร happy birthday ไม่มีใครของขวัญวันเกิดกันเขาก็เลยได้ปืนสอง
จริงๆแล้วอยู่ในน้ำตอนแรกอะไม่ได้ไปไหนเลย
ในน้ำทำอะไร
ไม่อยู่ในน้ำในเมืองไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้เลี้ยงวันเกิดด้วย
ใช่เหรอ
เรารับของขวัญเลย
อ๋อเหรอขนาดนั้นเลยแต่เลข1865นะ ไหนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปดูก่อน
<laughs> ได้ เดี๋ยวให้ผมส่งทางไหนครับ
ไป Discord
โอเคครับ
เพื่อนโทรมาตามเลย <laughs> ว่าไงเพื่อนโทรมาตามเลยแจกของวันเกิด
นิ้วอะไรนะนิ้วอะไรนะ
นิ้วนางกับนิ้วชี้
โอเค
นี่ไม่โคตรลอกเลยสัตว์ มันกำลังเมาเลยอะว่ามันกำลังเมาเลยอะ มาช้าเหลือแค่กาช้านะ1865ดูดิ1865โอ้โหไม่มีเฮียอะไรนี่ว่ะ ในตัวคือจะไม่มีอะไรเลยเหรอ ฮะ ซุด คนเกิด31กรกฎาคมอยากเกิดเร็วๆเลย
แป๊บนึงนะผมถ่ายแล้วกำลังเอาเข้าคอม
ถ้าล้วงคอมันอ้วกแตกแน่เลยมันดื่มมา มันเกิดไงอ้วกแน่ล้วงคออ่ะ ผมว่าถ้ารู้
ชื่ออะไรอ่ะผมหาไม่เจอ
ดำบอสอยู่เยอะไอ้มินนะชื่อสีส้ม
โอเค
ให้มันทำอะไรดีวะมันมาช้าให้มันทำอะไรดีวะ เฮ้ยเคยคุยกันด้วยนี่ว่า เอานี่บังดูก่อนเนี่ย ประวัติเยอะเนี่ยเราอะ
แป๊บนึงรูปมันไปไหนแป๊บนึงนะ
เคยโดนแบนไปด้วยนี่ถือว่ามีประวัตินะนี่มีประวัตินะเนี่ย
ส่งไปแล้ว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 
<laughs> เปิดให้คนเปิดให้คนอื่นดูได้เปล่า
ไม่
ทำไมอ่ะ อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
มึงเช็คชื่อก่อน
โอเคไม่แต่คือมาช้ามันจะได้เท่าคนอื่นมันก็ไม่ได้ถูกปะล่ะ ใช่ปะล่ะ
หมดเลยหมดเลยเสียใจเลยนี้
ล้วงคอล้วงคอให้ฟังก่อนล้วงคอ
โอ้โห แล้วบอกอายุเท่ากันดูให้ล้วงคอแน่
เอารถเมล์มาคันนึงก็ได้
เอาดิล้วงคอดิเอาดิ
ขอคุยกับสภาเป็นปิดท้ายจบแล้วกัน
เอาดิ
ลองบีบงานหน่อยเว้ย
มันพุ่งเอาเพิ่งกินข้าวมา
ไม่จริงเอาแต่ไม่งั้นไม่ได้นะปืนสองเอาคิดเอา
ทำมีตัวอย่างไหม
ไม่มีไม่มี
<laughs>
ไม่มีไม่ต้องเอามุกตัวอย่างเร็ว
ติ
ถ้าล้วงให้เลยถ้าล้วงให้เลยปืนสอง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
คุณน้าไปกันค่ะ
หน้าแม่งอย่างแดงก่ำมาเลย <laughs> แม่งเมาเลย <laughs> ฉลองวันเกิด <laughs> เหี้ย
ฝากหน่อยไหม
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ย ดูมีความสุขนะ
ไปกันนะดีกว่าครับ
เฮ้ยไปแล้วเว้ยก๊อฟ
เจอกันครับเจอกันครับ
โอเค
เจอกันครับ ไหนอ่ะยังไม่ได้ยินเลยเอ้าเมื่อกี้คุยกับน้าอยู่
โหสาบานเลย
เอาจริงๆเอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้ยังขำอยู่เลยจะอ้วกอยู่เนี่ย
เร็ว
อีกทีเดียวนะ
ไอทีเดียวไอทีเดียว
ชอบใจนั่งขำ เอาใหม่
1 2 3แกงหายตัว เรียบร้อยมันอกแตก
หาย
ซึม ชื่ออะไรวะซูดเบนิโต้ หลังรีไปเอาที่ทำการแอดมินนะเดี๋ยวไปบอกให้โอเคเปล่า
หลังลีก็คือ
หลังรี
โอเค
กาชา100 ลูกไปละ
โอ้โหเหลือจะเชื่อ เจอกันครับเจอกันเดี๋ยวหลังลีผมไปเอา
เจอกันครับ Happy birthday
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมันมีคนชื่อเลข1865ด้วยซูดเบนิโต้อะปืน2อะชุดปีคน
โอเคครับพี่
ให้กระชาครับพี่ให้กระชาครับ
ให้เอาคือมาช้าใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวกูดึงมาก่อน นี่
กระชาครับพี่เอาแค่แบบตรงเราพอแล้วพี่
ไหนดึงมันมามันไม่มาดึงมาดึงไง
ขอบบักหรือเปล่าพี่
ก็เลยดึงมามันไม่มา เดินมาส่งเธอ ตอนนี้ นี่ไงเฮ้ยแอดมินบอกว่าเขาลงเสียงกันให้กาชามาช้า
โอ้แล้วไม่บอกตั้งแต่ก่อนจะล้วงคอ
<laughs> ทำไมอ่ะถ้าได้กาชาไม่ล้วงเหรอ
ได้ก็ล้วงหมดแล้ว
เออพูดทำไมเนี่ยให้
ได้หมดได้อยู่แล้ว
แอดมินตัดสินเลยเท่าไหร่ ให้แอดมินตัดสินใจเองเลยกี่ลูกอ่ะ
พี่ลิมิตกี่ลูกอะพี่
ไหนลองดิแค่มีคิดให้กี่ลูกแค่มีให้กี่ลูก
สัก2,000
ผมเกือบอ้วกอ่ะเมื่อกี้ผมเกือบอ้วกอ่ะ
2,000 ลูกแล้วก็20,000 บาท
ใช่ใช่ใช่
ระหว่าง2,000 ลูกกับปืน2 1กระบอกเอาเลย
2,000ลูกกับปืนหนึ่งปืนสองหนึ่งกระบอกเหรอ
ปืน2 1 กระบอกกระสุนเต็มแม็ก
จริงๆแล้วอ่ะไอกาชามันเติมได้เอาปืนดีกว่า
แต่ปืนก็ตีได้เหมือนกันนะ
ถูกแต่
มันตียากป่ะล่ะ
แอดมินอยากให้กระชาหรือให้ปืน
ให้กระชาครับผมมาทีหลัง
โอเคมาที่หลังกระชาแค่นี้ <laughs> ล้วงฟรี <laughs> ไปแล้วเล่นฮอนดีกว่ากู